พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว น้องนางกลางนา อู้ไข่เต็มเต็มท้องพี่น้องเดี๋ยว สุดยอด เบิ่งเด้อจะบีเบิ่งอี เดี๋ยว ไข่ดีนี่แต่ไข่พี่น้องเดี๋ยวสวัสดีครับครัวชัวร์แนวอีกแล้วครับมือนี่แน่ เมนูกำลังฮิตพี่น้อง อ่ะอันนี้ตั้งชื่อว่าสาวน้อยตกน้ำอ่าอึ่งช็อตได้พี่น้องจ้ะ แม่ไข่เต็มท้องนี่สาวน้อยตกน้ำครับ อ้วนนี้บ่ตกตัวใหญ่ นี่ อู้เป็นแต่แซ่บจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดสองสีพี่น้อง อันนี้สีปิ้นสีมีสีแบบสีสีเขียว อันนี้นี่ เป็นแต่แซ่บแท้ มาบอกว่าอะไรอย่างครับพี่น้องมาไปกินน้ำกัน เธอแหลกในชีวิตที่กันพี่น้อง เมนูกำลังฮิตเนาะอืมจ้ะ อย่างละตัวละคำอยู่ อู้ อืม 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 ขอให้กระดูกเลยพี่น้องนะ อืม แซ่บแม่ไข่เต็มท้องเลยพี่น้อง อืม อืม ยอด อืม แซ่บเสยพี่น้อง อืม อืม ฟินมากอ่ะ อืม นี่สีร่องสีเขียวไปเนี่ย นี่ตัวใหญ่เลยตัวใหญ่สุดพี่น้องเดี๋ยว เด้อ อืม อืม สุดยอด อืม อ๋อ แกะแพรวหอมพี่น้อง อืม มันเข้ากันดีเลยหอม แซ่บ อึ่งช็อตสาวน้อยตกน้ำ อืม อร่อยมาก เอาฟินเสยแซ่บเสยพี่น้อง อืม สุดยอด เริ่มกินกัน เมนูกำลังเห็ดกินน้ำเพลินเนี่ยเราลองกินบ้างครับพี่น้อง จะแซ่บอีหลี อืม อืม นี่ตัวน้อยๆตัวละค่ำเลยอยู่นี่พี่น้องนะ มา อืม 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 ว้าว อืมแซ่บคือมันบายอยู่ ไข่มันมัน อืม อืมเอาเขียว ว้าว ฟินเลยพี่น้อง ไข่เต็มท้องเลยไม่ไข่เต็มท้องเลย อืม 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 แล้วสูบผักแพรวไปเลยพี่น้อง ผักแพรวเข้ากันสุด หอม อืม อืม อร่อย อืมโอ้พี่น้อง โอ้ สุดยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดเผ็ด เข้มข้นเลยพี่น้อง ว้าว คนบ่เคยกินบ่ฮู้ครับวันนี้ลองลองมาลองมากินเออ เป็นยัง เป็นยังเขาคือมักกินแท้ อืมมันแซ่บอีหลี มื้ออื่นเห็ดต้มกันนะ ต้มอื่นจะแบบขามอ่อนพี่น้อง สดน้ำมันห่อนพี่แซ่บดี ซุปเปอร์ อร่อยมาก ฟินมากเลยอืม อืมหอมตัว อร่อย อืม อืมน้ำจิ้มแซ่บครับ เฮ็ดเอง แซ่บเองพี่น้อง อืม อืม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยว น้องนางกลางนา อู้ไข่เต็มเต็มท้องพี่น้องเดี๋ยว สุดยอด มึงนะจะบีไอ้เบิ่งอี เดี๋ยว ไข่ดีมีแต่ไข่พี่น้องเดี๋ยว สุดยอดจุกจุกไข่จุกจุกไข่เน้นเน้น อืมอืม อืม อืมอ่ะโอ้มัน ว้าว อืม โอ้เป็นอย่างเขาคือมักกินกัน อืม รู้ละทำไมถึงอร่อย เป็นอย่างคนก็กินกัน อืม อืม อร่อย อืม อร่อยมาก เลยกับผักแพรวนี่เข้ากันอีหลีพี่น้อง มันสิเฮ็ดบ่ให้เลี่ยนเด้บ่ให้หยังเด้ มันสิหอมตัดเลย อืม อืม โอ้ ชื่นใจ อืม อุ้ยไข่ ไข่เน้นๆพี่น้อง จ้ะ โอ้ เต็มทองครับเต็มทองแน่เลยพี่น้องบริวารดิ สุดยอด มีแต่ไข่ทั้งนั้นเลย อืม อืมเอาสีแดงเลยก่อนเนี่ย อู้ อ่า อืม อืม ฟินเลยพี่น้อง อร่อย ยอด แปดตัวตัวสุดท้ายครับพี่น้อง ฟินเลย สาวน้อยตกน้ำ ตัวที่แปด ว้าวเนี่ย น้องเอ้ย อืม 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 เป็นมันๆ หนึบๆอร่อย ว้าว บอกเลยว่าแซ่บ แซ่บสุดเลย อืม อืม อืมกำลัง อืม อืม แซ่บเลย ยอด น้ำจิ้ม สุดยอดเลยพี่น้อง สะใจ อยากกินน้ำนะครับนะ ก่อนก่อนจะไปก็ขออ่า ขออภัยหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับคนที่บ่กินอึ่งเนาะครับเนาะอันนี้เพิ่งมากินเทื่อแรกลองเบิ่งแซ่บอีหลีครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวชัวร์แนในเพจ Facebook และ YouTube นำด้วยครับพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดผลงานออกมาต่อไปนะครับเนาะมื้อนี้ขอไปกันแล้วครับมื้อหน้าจะให้หาเมนูใหม่ๆแซ่บๆมาให้กินอีกครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ